สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
พบกับรายการสัพเพเหระ EP ที่1นะครับ ซึ่งเป็น EP ปฐมฤกษ์ ก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์วิบูลย์สุนทราศรีครับ อดีตท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์อิเล็กทรอนิกส์ม.เทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ก็จะมาพูดคุยกับสัพเพเหระในเรื่องเกี่ยวกับ การเล่นกีตาร์ในช่วงวัย ย่างเข้าสู่ 80 กะรัต จะน่าสนใจอย่างไรก็ ไปพบกับท่านอาจารย์วิบูลย์เลยครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอให้อาจารย์แนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ผมอาจารย์วิบูลย์สุนทราศรี เป็นอาจารย์สอนคณะวิชา วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมาครับ ตอนนี้ผมเกษียณอายุมาได้ 30 ปีแล้วครับ คือผมอายุตอนนี้ 80 ปี นะครับ แล้วก็เริ่มมาสนใจเรื่องกีตาร์ปกติผมจะขี่จักรยานฮะ ขี่จักรยานไปในที่ต่างๆเช่นวังน้ำเขียวเขาใหญ่อะไรพวกนี้นะครับ แล้วปรากฏว่าพออายุมากเข้ามากเข้าแล้วปรากฏว่ามาเจอกับ สภาวะ โควิด ก็เลยต้องอยู่บ้านอยู่บ้านก็เหงาไม่รู้จะทำอะไรครับ ก็ เลยเมื่อต้นปีนี้เองครับ ก็เลยคิดว่าควรจะหากีตาร์มาลองเล่นดูในขณะที่ผมยังเล่นไม่เป็นเลยนะครับ ผมก็เปิดจาก YouTube บ้างจาก ในเน็ตในอะไรต่างๆบ้างว่าเขาเล่นเขาเริ่มยังไงก็งูปลาไปเรื่อยนะฮะแล้วก็ซื้อกีตาร์มา เริ่มซื้อมาปัจจุบันก็ซื้อมาน่าจะ10 ตัวแล้วครับ
10 ตัวแล้วใช่ไหมครับ
10 ตัว ก็เลย เอามาแล้วก็มาซ่อมเนื่องจากเป็นกีตาร์ที่ราคาไม่แพงนัก
ครับ
ราคาประมาณ 5-6 พันสูงสุด
ครับ
นะครับสูงสุด ซื้อมาก็มาฝน เพื่อเอานัดกระดูก saddle กระดูกใส่
ครับ
แล้วก็เรามาเล่นดูก็เสียงดีฝนไปฝนมาฝนจนเตี้ยไป
อืม
ก็ใช้ไม่ได้ ก็ต้องเสีย
ครับ
แล้วก็มอบให้หลานน้อง เพื่อนอะไรต่างๆไปนะครับ
ทีนี้ก็คืออยากจะทราบแรงบันดาลใจที่ว่า อยากเล่นกีตาร์เกิดจากอะไรครับ
เกิดจาก ก็ ความเหงาเพราะ ไม่รู้จะทำอะไรฮะโควิดมาก็นั่งนั่งนอนนอนดูทีวี
ครับ
คิดไปคิดมาก็เลยนึกถึงเปิดดูในเน็ตก็เห็นมีขายกีตาร์ขายอะไร
ครับ
ก็เลยเริ่มซื้อกีตาร์ จากหลายคนนะมี แก้ว อะไรรถซิ่งสะบัดอะไรพวกนี้ฮะ
ครับ
ก็ซื้อมา
ตามเพจนะฮะ
2-3 ตัวครับตามเพจครับ
แล้วอาจารย์ส่วนใหญ่ฟังเพลงแนวไหนครับ
เพลงที่ผมฟัง ผมฟังได้ทุกแบบนะฮะแต่ที่ชอบก็คือเพลงจังหวะที่มันเร้าใจแล้วก็ เช่นพวกเสกโลโซเพราะว่า
ครับ
เสกโลโซเขาเป็น รุ่นลูกศิษย์เลยก็ได้ว่าได้เพราะว่าผมจบปี 2501 ราชมหาวิทยาลัยเขาจบหลังจากนั้นอีกเยอะเลยฮะนานมากนะ
ครับ ครับ ครับ
จบหลังจากผมนานมาก
อ๋อพี่เสกก็จบจากสถาบัน
จากราชมหาวิทยาลัยครับ
อ๋อ
นครราชสีมาครับ
ครับ อ่า แล้วอาจารย์คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของกีตาร์ครับที่ทำให้อาจารย์อยากเล่น
เสน่ห์ของมันคือมันทำให้เรา เมื่อเล่นแล้วเมื่อเราค่อยๆปล่อยอารมณ์ไปกับมันนะฮะ มันจะเกิดความสบายใจแล้วลืมทุกข์ลืมอะไรต่างๆทุกอย่าง
ครับ
มันทำให้เราเพลิน นะฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมฝันไว้นะครับว่า วันหนึ่งผมจะต้องเล่นเป็นเพลงให้เพื่อนฟังได้
ครับ
ให้ใครฟังได้
ครับ
ไม่อายใครสักเพลงสองเพลงก็ยังดี
ครับ
นะครับผมก็คิดอย่างนั้น
แล้วคิดว่าตอนนี้ตัวเองเล่นได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ไม่ถึง 10% ครับเพราะว่าเพลงที่เล่นได้กับเพลงที่เพลงอย่างเสกโลโซอย่างเช่นอะไร โจะโจะอะไรพวกนี้ฮะ
สมซานนะครับ
ส้มซานนี่อย่างหนึ่งที่พอจะ
ครับ ครับ
คำได้บ้าง
ครับ
แล้วก็เพลงของ ใครนะ เบิร์ดธงชัย เล่าสู่กันฟังอะไรต่ออะไรเงี้ยครับ
ครับ
ที่มันมีคอร์ดง่ายๆ ไม่กี่คอร์ด
ครับ
ก็ใช้วิธีนี้ครับเล่น
ครับผม ก็สุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากอะไรสักหน่อยเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังคิดเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหรือคนที่คิดกำลังจะเล่นดนตรีครับ
มันไม่สายนะครับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ก็ตามนี่ผม80เริ่มเมื่อ80ครับ
ครับ
ผมไปสมัครเรียนกับอาจารย์ ชื่ออาจารย์เลยนะ ผมจำไม่ได้ที่ชอบลงเพลงพวกบลูต่างๆ
ใน YouTube ใช่ไหมครับ
หนวด ใช่ฮะ
ครับ
หนวดเขาเยอะๆหน่อย
ครับ
นะฮะผมขอโทษทีนะฮะผมจำชื่อไม่ได้เพราะผมก็หยุดเรียนมานานแล้ว
ครับผม
นั่นก็สอนการจับคอร์ดต่างๆอะไรต่างๆแล้วคอร์ดที่สัมพันธ์กันที่มันจากคอร์ดนี้จะไปคอร์ดอะไรเรียงลำดับไปยังไงไงมันทำให้ผมเริ่มรู้สึกเยอะเหมือนกัน รู้จักเยอะ แต่พวก pentatonic หรืออะไรพวกนี้ผมไม่รู้เรื่องครับ
ครับ
ยังไม่รู้เรื่องนะ พอเขาพูดมาผมก็ฟังค่อยๆฟังแต่ก็ไม่เข้าใจ
แต่ก็เรียก
ก็คิดว่าจะต้องพยายามสนใจฮะ
แต่ก็คือมันก็เรียกว่าเป็นการความสุขแบบ
ใช่เป็นความสุขที่หาที่ไหนไม่ได้ครับ
ที่เราสนใจนะ ครับ
แล้วถ้าเรานั่งตรงไหนนะฮะไปที่ไหนอย่างเช่นผมไปวังมะเขียว
ครับ
ไปพักไปบ้านพักแล้วก็มีครอบครัวไปด้วยมีพี่น้องไปด้วย ผมมานั่งเล่นเล่นอยู่คนเดียว มัน โอ้โหบรรยากาศดีจริงๆครับ
มันแบบเพลินนะ
ฮะ เช่าบ้านเป็นหลังๆหลังๆนะฮะก็
ครับ
นั่งเล่นเบาๆเราไม่ไปอวดใครเราก็เล่นเล่นเล่น ร้องเพลงกันอะไรเพลงจับคอร์ดถูกมั่ง ก็ไม่มีใครว่า แต่มันเป็นความสุข
แล้วตอนสมัยหนุ่มๆนี่ เคยคิดที่จะเล่นไหมครับ
เคยจับเมื่อตอนที่ผม จบ จากเทคนิคกรุงเทพใหม่ๆ
ครับ
ผมเรียนอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
ครับก็ ตอนนั้นก็เริ่มจับแล้วพยายามจะหัด เพื่อโชว์สาวๆ มันเป็น
ครับ มันเป็นตามยุคแล้วนะวัยรุ่นนะ
อย่างหนึ่งอะฮะที่ทำให้โชว์ครับ
วัยรุ่นนะธรรมดา ครับ ก็ สุดท้ายนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการ
ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ดีครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะครับจากบุคคลคนหนึ่งสำหรับข้อคิดที่ว่าไม่มีคำว่าสายที่จะเรียนรู้สิ่งใดๆก็ตามถ้าหากว่าเราสนใจจริง ไม่ต่างอะไรกับตำนานไก่ทอด KFC อย่างผู้พันแซนเดอร์นะครับ ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ให้คนทั้งโลกเห็นแล้วว่า ความสำเร็จของคนเรานั้นบางทีเรื่องอายุมันก็เป็นแค่ตัวเลขครับ พบกันใหม่ EP หน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ